นี่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ ตอน ออกจากบ่อจะเป็นยังไงนะครับ รถแมคโครคันนี้ใหม่มากเลย หล่อมากเลยอ่ะ ดูอ่ะยังสวยเลย ร้อยสามสิบครับ สมิตโมยี่ นี่ครับซูมไปไกลๆเลยดูสวยงามครับสวยงามเป็นไงครับ ไปแล้ว เดี๋ยวรอ เป็นยังไง ใช่ไหม ต่างไหม อืม ต่างจากเดิมเลยใช่ไหม ดูเห็นเมื่อกี้เกียร์อะไร เมื่อกี้ เกียร์สอง โอ้ เกียร์สองยังไม่หมดอีกไหม สมิธโมครับคันใหม่ครับสวยงามครับคันนี้ดูดินเมื่อกี้ไปออกไปเมื่อกี้อ่ะ หนืดๆเลยนะเนี่ย หนืดๆเลย อู้แต่งได้สวยมากเลย แต่งได้สวยมากเลย ดูมีไฟ ขาฟงขาไฟ สวัสดีครับ เป็นไงขับมันไหม คันใหม่ จวดจาดไหม จวดจาดไหม มันเป็น control อะไรเหมือน Cat ไหม
เฮ็ดครับ
เหมือน Cat เลย ออ ลองทดสอบขับดูได้ไหม
ได้ครับ
ได้ไหม อยากดูว่ามันระบบใหม่ๆมัน โอ้ แอร์เย็นจังอ่ะ โอ้มีวิทยุด้วยครับเดี๋ยวเรามาลองทดสอบ กีตักนี่
ใส่เพราะสวยๆนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ตังค์
ไม่เน้นตัก ผมจะวางขากล้องไง นะ เดี๋ยวผมจะลองดูนะ
โอ้พอดีเลยนี่ฉันกินสมัยแล้วนี่ อะไรครับ ไปไปเข้าไปมันรอ ถ่ายรถสวยอยู่
โอ้ขับง่ายมากเลย โอ้โหไม่ได้รองตีนครับไม่ได้รองตีน โยกอู้ ดินแข็งครับดินแข็ง โอ้ขับง่ายมากเลย
ชนะก็จะนั่งหน้าไก่อย่างเดียว
โอ้สวิง
นี่เดี๋ยวรอถ่ายอยู่รอถ่ายรถอยู่นู่นเนาะ
พอยัง
เดี๋ยวไปนะครับเดี๋ยวไม่ได้ไปนะ
มามานั่งหน้ารถนะ จะขอถ่ายรูปเนี่ย
ตอน ตอนนี้กำลังขับแมคโครอยู่ เมื่อกี้ได้ลองไมโคร มาดูคันนี้ครับทีมงานกูบ้า อู้ สุดยอดเลยเครื่องอะ เครื่องยังใหญ่เลยอะ ป๊าด มิตซูนะครับหัวมิตซูนะดูเครื่องครับดูเครื่อง อ๋อ อย่ามองแต่หัวนะครับ อย่ามองแต่หัวนะครับ สวยงามมากเลยคิดจ้างไอ้ไอ้มิชลินสามตัวเนี่ย สามชาให้ฟังหน่อยดิ ไม่ยอมสามชาอีก ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ แบบ หลอดสปอตไลท์ สวัสดีครับ บอกให้สามชาให้ฟังหน่อยโอ้
มาเป็นวันเลย
ทำไม
รถน้อย
โอ้ เครื่องเท่าไหร่นี่
ร้อยเจ็ดห้า
ร้อยเจ็ดห้าร็อกกี้ ป๊าดดูเกียร์แหม โอ้ เกียร์ใหญ่ขนาดนี้เลยนะ
เครื่องมันจะ
โอ
ทำอะไรไม่ได้
้ สุดยอดเลยแม่ ทีมงานนี้สุดจัดครับ กินข้าวกันยังนี่
แล้ว
กินข้าวแล้วบอก
ยังครับ
อือแล้วมันเปิดดูภายในครับ เครื่องเสียง โอ้ กรองเนี่ยเราทำกรองนี้ก็ได้เนี่ยโอ้โหมีลำโพงเสียงกลางนะ ดูกองครับดูกองกองเป็นกองเราขี้แปลงครับแปลง ไม่เป็นไรครับเราแปลงได้ครับแปลงตัวนี้ แล้วก็ใส่กรองแค่นี้ก็พอแล้ว เนี่ยใส่แค่นี้ก็พอแล้วเนี่ย กรองแก้ว เอาแบบโหดๆหน่อยนะ อู้เกียร์ยังใหญ่เลยไหม โอ้ ไม่มีติดอ่ะ ดูอ่ะไปได้เฉยอ่ะ นี่ครับอยู่นี่ก็เล่นเครื่องอย่างนี้เลยครับ มีแต่เครื่องใหญ่ๆเลย นี่ไอ้นี่ก็แปลงเหมือนกัน ไอ้นี่ก็แปลงเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ แต่ไม่รู้ว่าเป็นของอะไรนะครับ ตัวนี้ยิ่งยาวเลยดูอะยาวกว่าเขาเลย โอ้สับ ไม่ใช่สับสองหรือสับสามนั่นน่ะ โอ้ อันนี้ก็เครื่องใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ฮีโน่เขาเรียกฮีโน่อะไรเนี่ย เทอร์โบนะเนี่ย ดูกองครับดูกอง เนี่ยการเดินกอง ช่างต้นอีกแล้วครับไม่ต้องสืบกองเราใช้แค่นี้เอง ตัวดูดเนี่ย ช่างต้นจัดให้ครับ ไม่ต้องสืบนะอยู่เขตเนี้ย เครื่องเทอร์โบเนี่ย ถ้าพวก แบบเทอร์โบเนี่ยช่างต้นน่าจะ ลำดับหนึ่งนะครับ ในโคราช ต้นท่อซิ่งนะครับเพราะว่ารถผมรถกระบะผมก็ทำมา อันนี้ก็เครื่องเกียร์ใหญ่เหมือนกันนะครับ เห็นแต่เล็กๆเงี้ย ท่อก็ออกสอง ชิมิตโมคันนี้ตักเร็วมากตักดีมากเลย นี่ก็หอนเหมือนกัน ไอ้นี่เครื่องเท่าไหร่นี่ เครื่องเท่าไหร่ครับตัวนี้
เครื่องร้อยหกห้าครับ
ร้อยหกห้าเทอร์โบ
ครับ
เครื่องอะไรอิสุบ่
อีซู
โอ้เกียร์
เกียร์อีซู
เกียร์อิสุ โอ้ร้อยหกห้าครับตัวนี้ ใส่เทอร์โบครับดูดิโอ้ ดู เอาสับสองเลย แน่จริงอ่ะ เออนั่นสับสองกลางอากาศเลยนั่นสับสองเลยนั่น เปิดสองจริงๆนั่นน่ะ โอ้พี่น้อง เขตนี้มีแต่เด็ดๆเลย สุดยอดจังเลยครับอ้วยนี่ช่วงยาวครับ ช่วงยาวแต่ก่อนน่าจะเป็น รถเอ่อ ต่อลูกพ่วงนะครับ ผมกลัวโทรศัพท์ผมดับจังเลย ถ้าดับก็ แสดงว่า ต้องจบคลิปเพียงเท่านั้นนะครับเพราะว่าเจอแดดนะครับ ตัวนี้ก็เครื่องใหญ่เหมือนกันแต่ ฟอ อืออย่างยาวอ่ะ กี่เมตรวะคันนี้ อ้าวฝาท้ายไม่ยอมปิด ยาวกว่าเขา น่าจะห้าเมตรห้าสิบ เออใช่ไหม ประมาณนั้นครับ ตัวนี้ก็เครื่องใหญ่เหมือนกัน เครื่องใหญ่เหมือนกันครับ เดี๋ยว คือเขามีวิทยุของทูอ่ะ ทุกคนเลย ที่ได้ยินตอนตอนที่ผมขับแมคโครอ่ะจะได้ยินเสียงเขาคุยกันนะ มันจะเป็น ซื้อจากทูนะ ดีนะครับวิทยุตัวนี้ มันเป็นโทรศัพท์ก็ได้ เป็นวิทยุสื่อสารก็ได้มันรวดเร็วทันใจครับ เราจะไปเทตรงไหนลงตรงไหนรถสวนกันยังไงนะครับทีมงานนี้ถือว่าสุดสุดมากครับ อันนี้ก็บอกไว้นะครับเผื่อ เอ่อเถ้าแก่ไหนมีรถเยอะนะครับ รถเยอะๆนะครับก็ซื้อให้ลูกน้องใช้นะครับก็สะดวกสบายนะครับ โอ้แกตักได้เร็วมากเลย ไป จวดบัดนี้ อู้ใส่ได้สวยมากเลย มันมีแถมอีก มีแถมอีก มีแถมครับ ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยว นี่ครับ ไว้โอกาสหน้านะครับเดี๋ยวก็จะมา ถ้าได้มาแถวโคราชเดี๋ยวผมจะมาถ่ายทีมงาน นี้ให้พี่น้องชาว YouTube ได้ดูกันอีกนะครับ สุดจัดนะ โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงเจอกันคลิปต่อไปครับเดี๋ยวไป ทำงานกันต่อครับสวัสดีครับ